ท่านผู้ชมครับ Mitsubishi Triton Single Cab หัวเดี่ยวนะครับ ติด winch Rock 13,000 ปอนด์ คันที่ 3 ไปแล้วครับ หลังจากที่ออกไป ใช้งานแล้วก็ลูกค้าเห็นผลงานเจ้า winch ตัวนี้ ก็กลับมาติดเพิ่มอย่างต่อเนื่องเลยครับ ผสมผสานไปกับกันชนทรงลักษณะเพรียวๆนะครับ เข้ากับตัวรถ มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยยิ่งทำให้ดู ดุ ทันสมัยทรงสปอร์ตอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ แล้วเจ้า winch Rock เนี่ยนะครับ 13,000 ปอนด์มีดีตรงไหนครับ ถึงได้กลับมาติดเพิ่มนะครับ แน่นอนครับ จุดเด่นของเขาก็คือเบรกรถล้อตายนะครับ ให้ winch ลากไปได้ 3 เมตร เป็นอย่างน้อยนะครับ บนปูนไม่ใช่ที่ลื่นๆนะครับ winch Rock นะครับ จึงมีคุณภาพที่ เกินราคานะครับ รวมทั้ง มีระบบเบรกปลอดภัยนะครับ แม้ยามเนินชันๆนะครับ ก็สามารถที่จะแขวนรถอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นรถ โอกาสที่จะลื่นสไลด์ยากมากครับ ที่สำคัญก็คือ ล็อก มีอะไหล่นะครับ และทีมช่างไว้คอยบริการลูกค้านะครับ ก็คือไม่ทิ้งลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ ของท่านยังใช้งานได้ต่อเนื่องได้หลายปีเลยทีเดียวครับ มาชมการใช้งานจริงนะครับ ที่ดึงรถกู้รถลึกๆชัน
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ พัทยาขับเข้ามากู้ครับ มาดึงรถจิ๊บ แล้ววินอะไรรู้ไหมฮะ เอาวินล็อกมากู้ โอ้โหวินล็อกอีกแล้วครับ งานนี้วินล็อกทำงานหนักครับออกศึกครับ เอาละเก็บแล้วครับ
เก็บครับเก็บไปเก็บไปเก็บไปเตรียมตัวปั่นเดี๋ยวปั่นปั่น
ดูวินล็อกนะครับ ดู ใกล้ๆครับ
ปั่นช่วยปั่นช่วยปั่นปั่น
โอ้โหหัวทิ่มเลยครับหัวทิ่มเลยครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ไม่พี่ปั่นเลยพี่
ปานปานปาน
เบาๆปั่นเบาๆปั่นเบาๆปั่นเบาๆ
กู้สองคันรวดครับ
เก็บไปเก็บไปเก็บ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 ไปเก็บไป เอารอวินรอวินเบาเบา
วินล็อกครับโอ้โห
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา
หัวยุบเลยครับ
มามามา
กดวินแต่นี้ยุบเลยครับ
มามาเก็บไป เก็บไปเก็บไปเก็บไป
มันดึงขึ้นด้วยเฮ้ยวินล็อก มีไฮวินด้วย มันเป็นมอเตอร์เล็กนะครับ
ดึงกันที่แรกมันไปแล้วย่านมัน
อ้าวนี่คันที่หนึ่งนะครับ พี่ตีปล่อยกันแล้ว เฮ้ย